น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งกับนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองสู้ศึกเลือกตั้งที่ต่างชูนโยบายเศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับประชาชนและล่าสุดกับนโยบายน้ำมันถูกที่ถูกหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาชิงไหวชิงพริบช่วงชิงคะแนนนิยมก่อนยุบสภาโดยพลังประชารัฐชูนโยบายน้ำมันประชาชนลดเบนซินลิตรละ สิบแปด บาทดีเซลลิตรละ หก บาททันทีถ้าได้เป็นรัฐบาลขณะที่นายกลุงตู่ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงราคาน้ำมันว่าให้รอฟังลดมากลดน้อยก็เดี๋ยวดูพร้อมยืนยันการปรับลดราคาน้ำมันไม่ใช่การหาเสียงแต่พูดในนามนายกรัฐมนตรีแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเย็นของวันดังกล่าวทางผู้ค้าน้ำมันอย่างปตท.และบางจากก็ประกาศลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิด ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรมีผล ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์และสำหรับมุมมองของผู้ประกอบการเรื่องราคาน้ำมันทั้งดีเซลเบนซินแก๊สโซฮอล์จะเป็นอย่างไรราคาระดับไหนที่รับได้และอยากให้เกิดสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น คุยกับนายเฉลิมช่างทองมะดันนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยโดยนายเฉลิมกล่าวว่าราคาน้ำมันไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรถือว่าเหมาะสม
จริงๆในมุมมองของผมเนี่ยผมว่าไม่ควรเกินสามสิบบาทนะครับถ้าไม่เกินสามสิบบาทมันก็ยังพอรับได้อยู่อย่างเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยอย่างรถมอเตอร์ไซค์มันอยู่ประมาณสามลิตรสามลิตรกว่าๆอย่างเงี้ยถ้าสามสิบบาทเต็มถังมันก็เก้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งอะไรอยู่ประมาณนี้มันก็พอได้แต่ทุกวันนี้เราเติมเต็มถังเนี่ยร้อยห้าสิบบาทมันก็ได้สามลิตรกว่าอย่างเงี้ย
นอกจากนี้นายเฉลิมกล่าวอีกว่านโยบายสำคัญที่รัฐบาลชุดใหม่จะต้องเร่งดำเนินการก็คือการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนรวมถึงการออกนโยบายให้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างสามารถเข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและจักรยานยนต์ไฟฟ้าราคาถูก
อยากจะให้รัฐบาลมีนโยบายเนี่ยมันก็ควรจะมีนโยบายช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพช่วยเหลือเรื่องค่าน้ำมันต้นทุนหรือไม่ก็ผลักดันให้วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยหันไปใช้รถ อี วี หรือรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับเพราะวันนี้เนี่ย สิ่งที่เราอยากได้เลยเนี่ยคืออยากได้รัฐบาลเนี่ยผลักดันนโยบายให้พวกเราไปใช้รถ อี วี รถไฟฟ้าเนี่ยแต่เผอิญว่ารถไฟฟ้าปัจจุบันนี้ราคามันสูงเกินไปเราเข้าไม่ถึงไงครับคันนึงตั้งแสนกว่าบาทอ่ะผิดกับรถน้ำมันไปอีกทั้งเท่าตัวแต่ถ้าหากรัฐบาลมีนโยบายว่าถ้าใคร ขับวินแล้วก็หันมาใช้รถ อี วี เราจะมีลดราคาเท่านี้เท่านี้ให้ผ่อนยาวๆอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดต้นทุนไปโดยปริยายเพราะเราไม่ต้องเติมน้ำมันเนี่ยอยากจะให้มีนโยบายช่วยเหลือเรื่องพวกนี้ มากกว่าที่เราจะไปมองกันแค่น้ำมันอย่างเดียวเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้แต่ถ้าเราให้เปลี่ยนรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าเลยอันนี้มันช่วยได้เยอะครับเพราะเราไม่ต้องเติมเราชาร์จแบตออกไปเราก็วิ่งได้ตังค์กลับมาก็มาชาร์จแบต
ไม่เพียงเท่านั้น สิ่งสำคัญที่รัฐบาลชุดหน้าต้องทำให้ได้ ก็คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เพราะถ้าเศรษฐกิจดี วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็จะดีขึ้นด้วย
ผู้ค้าขายด้วยนะพี่วินเองก็ต้องส่งแม่ค้าไปตลาดแต่เช้าละเหมาไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยพอแม่ค้าขายของไม่ได้เราก็รายได้ตรงนั้นเราก็ไม่มีเลยเราก็จะรอรับแต่ผู้โดยสารปากซอยเข้าบ้านออกบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ก่อนเนี่ยนะเศรษฐกิจดีๆเนี่ยเราต้องไปซื้อของตลาดให้แม่ค้าเดี๋ยวก็เหมาไปนู่นเดี๋ยวก็ไปอย่างเงี้ยมันเป็นองค์ประกอบไปหมดนะแต่พอทุกวันนี้เราได้ลูกค้าประจำที่เขาเข้าออกไปทำงานประจำเท่านั้นเองเช้าก็หน้าเดิมๆเนี่ยเย็นก็หน้าเดิมๆแต่ถ้ามันเศรษฐกิจมันดีปุ๊บเนี่ยแม่ค้าแม่ขายมันก็มากขึ้นพอแม่ค้าแม่ขายมากขึ้นเขาก็ต้องจ้างวินไปซื้อของมั่งนู่นมั่งนี่มั่งอะไรอย่างเงี้ย
ด้านผู้ประกอบการรถบรรทุกโดยนายอภิชาติไพรรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย เคยบอกกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าราคาน้ำมันดีเซลที่ สามสิบ บาทต่อลิตรเหมาะสมพอรับได้ ถ้ารัฐบาลทำได้เชื่อว่าจะได้ใจประชาชนอีกมากและนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการต่อราคาน้ำมันที่ขณะนี้หลายพรรคการเมืองหยิบยกมาหาเสียง ซึ่งจากนี้ต่อไปจะต้องติดตามนโยบายเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับการเลือกตั้งอย่างใกล้ชิด เพราะเชื่อแน่ว่าเราจะได้เห็นนโยบายแปลกๆใหม่ๆของเหล่าบรรดาพรรคการเมืองที่จะออกมาแย่งชิงคะแนนเสียงอย่างแน่นอน